สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี แฟนเพจ อาร์ทธนกรแฟนคลับพี่บอยแล้วก็แฟนคลับน้องอาร์ทอรรถชัยนะครับ มากินข้าวครับพี่น้องขาแนวกินหลายหลายครับวันนี้มีลวกผักนึ่งปลาจ้ำแจ่วนะคะแล้วก็
นี่ลิขสิทธิ์เนี่ย
แหนมเนืองนะครับพี่น้อง
อาเทศ
น่ากินหลายเป็นตาแซ่บค่ะวันนี้อาร์ทชัยกับ พี่บอยกินข้าวนำกันนะพี่น้องเป็นภาพที่อบอุ่นมากนะครับทานข้าวหลังเวที นะครับ ลวกผัก แจ่ว
ผักปังตัวนี้
ผัก
แม่น
คันใส่กับแกงหน่อไม้มันสิเป็นเหนียวๆข้นๆเจ้า
ผักปัง
มันปังจะไม่ใช่เกียรติเข้าใหม่จะได้เมีย
บ่แม่นผักใส่นี่
มันจะแกงหน่อไม้ได้บ่
อ้วน
ผักใส่มันก็ใส่บ่ได้หรอกมันขมเลย
หน่วยมันจะเป็นสีม่วงม่วง
มะระขี้นก
อาจเอามาเล่น สมัยน้อยๆ
ท่าลิปสติก
<laughs> เปลี่ยนน้ำแก้มน้ำหยัง มากันพักกันนี่ล่ะมันจะเป็นสีม่วงๆกับมาท่า น้ำแก้มท่าน้ำตาแต่งหน้า
ผักปัง หมากม่วง
เด้อพี่น้อง
แสดงว่าเป็นสาวแต่น้อยกว่าตัวนี้
เอาในผักเกษตรกับมาใส่ทั้งหัวเอาผ้าพันคอพันเอาในผักเกษตรมาใส่ทั้งหัว <laughs> คือว่าเป็นปิ้นไว้แหม ยามพ่อกับแม่เปิดหมอลำสิ่งตะเกียนมันสิเป็นม้วนเทปเนาะ ไปร้อยฟอนมาสั่น ไปแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ